เดินไป
ลองลองมา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้โหดูนี่ดีดูนี่นี่เลย
โดนโดนโดน
นี่พี่ท็อปพี่ท็อป
ดังพวดซะขนาดนั้น
เข้า เข้าใจคนละแบบเลยอะไม่โดนของพี่ พี่ไม่คำว่าไม่โดนของพี่
เออมาไอทีมไอ้มงไอทีมมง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 ไอทีมประตูมงเฮ้ยไม่มีตัวมงไอที่ต้องให้พี่ท็อปมาอยู่หลังไอทีมไปมงนะพี่พี่ว่านะ
พี่ท็อปนี่คืออะไร บ่ได้
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวมันสูงไงไปเล่นทุกทุกอากาศอากาศเลย
โอกาสใช่ทีมได้ แต่ว่า
ถ้าพี่ท็อปมายืนแทนนะ
บ่ได้
เรือ
รั่ว
นี่ไง
สังกะสีเขาไม่ดี สังกะสีเขาขึ้นสนิม โป้ง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยิงอย่างนี้
ดีดว่ะดีดว่ะ
ทำไมไม่เอาซ้ายยิงอ่ะ
พี่ท็อปแกจะดีนะ
ใส่ก้อยอย่างเดียวเลย ก็คนทางขวาให้ทำไงถ้าทางขวาคือจับแตะปุ๊บโป้ง แตะแล้วโป้ง
ไวๆเลยส่งไวๆเลย
ไอ้ท็อปเลี้ยงเลยคนเดียวคนเดียว
แล้วก็เล่นมีท็อปรู้จังหวะก่อนนี่
ของทีมเออดีไม่เสีย
ห่างห่างห่างเออพี่วัดพี่วัดจับก่อนพี่ท็อปวิ่งดิพี่ท็อปวิ่งดิพี่ท็อปวิ่งดิ
สวย
โป้ง เอ้ย สวย
แป๊กแล้วมันจะ
มีคนละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอายืนอยู่เฉยก็ได้บอล ไอ้หมอนี่
ท็อปถึงตัวพี่ท็อปถึงตัวพี่ท็อปถึงตัว
ระวังสี เอ้ยระวังเหลืองสวนนะ สวนแม่นนะ กำลังหาช่องเขาเรียกว่ากำลังหาช่อง
อันนี้เกิดเป็นระบบแล้วนะพี่นะ
ไม่
เกิดตีเป็นระบบแล้ว
เหลืองกำลังเจาะ ตอนเนี้ย เหลืองกำลังเจาะ สวย
พี่วัดวิ่งพี่วัดวิ่งวัด
ขาวผู้หญิงเดียวเลยไอ้เหี้ยยิงหาช่องสิครับ
ไม่มีตัวเติมเลยนี่มองวนง่ายๆ
อ่าไป
ดูหลังด้วยหลังเออเก็บงานเลยแค่พลาดเองเก็บเอง
สวยทีม ถูกต้องตามระเบียบ
แต่ว่ามีความรับผิดชอบ
นะแล้วเราอ่ะ ปล่อยทิ้ง
ไม่มีอะไร
เอาไม่มีอะไร
เป็นโค้ชไงโค้ชไง
ลองเขียว
นี่
ลองเขียวสามขวดครับ
เอาดิครับเออสวยไปไปตู้นู้นนู้น
สวยแบงค์เอ้ แบงค์แบงค์บอกแล้ว อย่างงี้
เฮ้ยได้เฮ้ยเราได้เจอเขียวแล้วอ่ะ
ผ่านผ่านแบงค์น้องน้องนี้
เอาพี่ตีลัง ลังหนึ่งไหมพี่
เกมยังไม่จบไป
เอาละ
ใจเย็น
หยอกหยอกแล้วไม่หยอก
ตอนนี้สามมือก็ยังกินอยู่พี่นพ
เอาเขาต่อ
ไม่สีเหลืองต่อไง
อ่า
พี่ตีเปิดราคาเองอะนะ
เอาละ
พี่บอกเหลืองสุดนะ
เจ้าของบอลเอ้ยไม่ใช่เจ้าของสนาม
เจ้าของโต๊ะเจ้าของโต๊ะ
เจ้าของโต๊ะเหรอ่ะ
เจ้าของเออ
เขาเรียกว่าแรงแรงดันเลยเด้อเฮ้ยแต่เหลืองประบาดมาได้ ส่วนทีเดียวหายนะ โป้งว่าแล้ว
ประตูลบแล้วนะเมื่อกี้
เหลืองเขาสวนได้
เจ็บก็ตายหมดแล้วไอ้เหี้ยเกลียด
เอาทำไมเป็นงั้นล่ะ
ไม่งั้นแล้วพี่ตีไปหมดแล้ว
เอ้ย เปิดลึกไปหน่อย
พี่วัดเลยพี่วัด
เปิดลึกไปหน่อย
ตามบอลหน่อยพี่วัดคุโบะคุโบะ
ระวังครับระวัง
ไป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 ง่ายพี่ท็อปไปง่ายพี่ท็อปไปง่ายเออพี่วัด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 กลางเออไปไกลไหมเออ
แมน แบงค์ เอ้ย ได้ว่ะได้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 สวย
เออการตีบอลเร็วกว่าฟุตซอล
เอ้ ยถ้าแบงค์ถ้าแบงค์แป้นนะโดนด่า
เอ๊ะ
อะไรนะ
ถ้าเตะแป้นโดนด่า ถ้าแบงค์ส่งพลาดคือโดนแน่นอน
ฮะอะไรนะ
รถกลับนี่แม่งโม้เลยไอ้ว่า
แต่ไม่แต่สวยจริงพี่ทำนุ่งเมื่อกี้
เฮ้ย ไอไอไอฟิลไอไอพวกมึงต้องไอไอฟิลพวกเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงต้องอัดสีเขียวให้ได้แล้วนะไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้ไอ้วัดคุยขี้แตกอะ
เดี๋ยวพี่ต้องต่อหนึ่งเม็ดนะแต่เดี๋ยวนะว่าเขาเหนื่อยมาแล้ว
ไอ้ยฟิลมีอย่าง
ง่ายๆพี่วัดไปง่ายพี่วัดง่าย
มีอย่างหนึ่งที่จะทับได้
ไม่เป็นไรเล่นไป
ชนะสีเขียวให้ได้
เชลเชล
เออชนะสีเขียวได้คือทุกอย่างเจ้า
เชลซีเชล เชลซีเหมือมาไม่มีลมว่ะ ไม่มีบอกสัดเลยพี่วัดสัดเลยสัดเลยสัดเลย
เอ้ย
สัดเลยเอ้ย
อย่าโถ่เอ้ยเขาไอ้ลอยหมดแล้วจะบอกว่า
เชียร์พี่วัดนี่หน่อย
เขา
โอ้อย่าเพื่อไอ้ที
เล่นไม่ออกเลยเชียร์เขา
โอ้ยพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
เหนื่อยนะ
ไปช่วยเล่นดีกว่ากองหลังสีเขียวเลย
บอกแล้วให้เขาไปอยู่กลางไล่บอลตัดบอลดี
ใช่
ที่ไอ้เนี่ยที่เขาจิ้มไงเขาเตะก็คือจิ้มก็คือจิ้มหนีตีนเขาอ่ะให้เสียงว่ะ
จริงๆพี่พี่ท็อปอะ
เพราะว่าแกไม่มีประโยชน์อย่างอื่นเลยนอกจากนั้น
ง่ายๆพี่วัดง่ายๆง่ายๆเอ้ยเล่นง่ายๆง่ายๆเติมหน่อยพี่วัดเติมพี่ท็อปเติมพี่ท็อป
เฮ้ยไม่เล็กแล้วเฮ้ย
โดนยิงเยอะโดนยิงเยอะไอ้เหี้ย
จังหวะแรก
ง่ายง่ายง่ายดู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 ซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง
ยิงเลยเด้อยิงเลย
เอ้ย
โอ้โห
บอกแล้วเด้อยิงเลย
ไม่เชื่อโค้ชนี่แหละ
ไม่ใช่เลยเหลือนาทีนึง
สีเขียวฟอร์มดีว่ะพี่ตีสีเขียวเล่นดีอะไรเป็นระบบจัดเลย
ไม่ดีได้ไงไม่เข้าที่แล้วน่ะเหลืออย่างเดียวอ่าน
เออ
อ่าน อ่านเกมไม่ออก
ง่าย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 
แค่มีเบอร์แปดตัวเดียวนี่
ง่ายง่ายเออเออคุมไว้คุมไว้คุมไว้เออสวยพี่ทับใจเย็นพี่ทับง่าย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 
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมองดู
โอ้ง่ายง่ายดิพี่ต๊อบ
ไม่มอง
ยิงเลยทุกคน เออ ยิงให้เด็กมันดูหน่อย
ยิงใครไม่ยิงก็ยิงยิงยิงมือโกระดับ
ง่ายง่ายเออบัตรตัวง่ายบัตรตัวง่าย
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวทีมเราเดี๋ยวให้นุ๊กเป็นโก
มีปีก บอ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 มีส่วนให้ผมเป็นโกให้ผมไปยืนเฝ้าดีกว่าสวยครับ
ไอ้เหี้ยลุงพลเลยอ่ะ
สวยงาม